มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะ มาทดลองนะครับกำลัง สำหรับรุ่นแทรกเตอร์ อ่า แอล ห้าสองสองแปด นะครับสำหรับของค่ายคูโบต้านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าโฉมใหม่นะครับผม โฉมใหม่นะทุกคน ตอนนี้ก็เปิดตัวมาแล้วนะครับผมโอ้ดูกระจังหน้านี่ยังรอนะครับ ตัวกาดกันอ่า กันกระแทกฝากระโปรงนะครับผมแต่วันนี้เราก็จะมานี่แหละมาทดลองปั่นนานะครับผมว่ากำลังเขาจะ แรงแค่ไหนนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เท้าความก่อนนะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องสี่สูบ Direct Injection นะครับผมมาพร้อมสิบหกวาล์วนะครับผมตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ด้วยทุกคนนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกำลังกันนะครับว่าจะแรงดุดันแค่ไหนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม อ่ะมาก็พร้อมโรตารี่นะครับ ตาช้าง อ่า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสี่นะครับตัวนี้กว้างเอ้ยยาวอ่าเมตรเก้าสิบนะครับผมบอกเลยว่าใหญ่มาก กว้างมากนะครับ มาเดี๋ยวเราไปทดสอบกำลังกันครับสำหรับ แอล ห้าสองสองแปด นะครับ มาครับผมก็จะทดลองขับนะครับผมปั่นนานะครับสำหรับ แอล ห้าสองสองแปด นะครับ ก็ถือว่าแรงนะทุกคน ใส่โลสี่ครับรอบเครื่องพันแปดนะครับรอบ พี ที โอ ก็ ห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ ดูครับรอบเดินต่ำครับเหยียบนิดเดียวเองก็แรงมากเลยนะ ดูผมก็วางลึกเหมือนกันนะครับสำหรับโรตารี่นะครับ โรตารี่ก็กว้างเมตรเก้าสิบ สบายสบายครับ ถ้าทุกทีอ่ะก็ ถ้ารอบเท่านี้ก็จะอืดๆหน่อยนะครับอันนี้เร่งแค่นิดเดียวเองอ่ะไม่เกิน ไม่เกินสองพันรอบนะครับยังไปได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้เลี้ยงเลยนะผมวางเลย อยากจะทดสอบกำลังครับ นิ่มมากครับทุกคนสบายครับ โอ้ วางลึกเหมือนกันนะครับโรตารี่นะครับ จ่าฝูงพันธุ์ใหม่ นะครับ ความร้อนก็ยังปกติดีนะครับผมบอกเลยว่าอากาศช่วงนี้ร้อนมากนะครับ ไม่มีหมดนะครับ พูดถึงว่าเราแตะนิดเดียวคันเร่งเขาก็มาเลยไงเนี่ยใช่ไหม มาทุกคนอันนี้โลสี่นะแต่ผมก็จะพาทดลองใส่กระต่ายหนึ่งนะครับว่ากำลังเขาจะแรงไหม กระต่ายหนึ่งนะครับ เบิบอันนี้เกียร์หนึ่งนะกระต่ายหนึ่งนะครับกับรอบ พี ที โอ ห้าร้อย สี่สิบนะครับผมไป ดูครับไม่มีหมดนะครับผมไม่เลี้ยงด้วยผมวางระดับสองเลยนะโรตารี่นะครับ ลงลึกเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ลึกหน่อยแต่ไม่หมดนะครับแตะเป็นมาเลยครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับผม ดูครับไม่มีหมดนะครับรอบเครื่องพันหกพันเจ็ดนะครับ เร่งเครื่องรอบเบาครับไปได้นะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมกำลังเขาดีมากเลยนะ ดูครับลงลึกเหมือนกันนะครับนี่ทดสอบให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่าถามว่าแรงไม่แรงนะครับ ปั่นลึกๆเลยเกียร์ไฮหนึ่งนะครับ เนี่ยไม่หมดนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาแบบใกล้จะหมดปุ๊บเขาก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหม ผมว่าโอเคเลยนะ ความร้อนก็ปกตินะครับ เดี๋ยวผมก็อันนี้แค่ทดลองนะผมก็จะทดลองเกียร์เกียร์ไฮสองนะครับหรือว่ากระต่ายสองนะครับว่ารถเขาจะไปไหวไหมนะครับผม มาเดี๋ยวผมลองให้ดูครับ นี่เกียร์สองนะเกียร์สองนะครับเราก็จะเร่งรอบเครื่องแค่ประมาณพันหกพันเจ็ดนะครับ เห็นไหมไปได้นะครับ นี่รอบเดินเบาครับ ลงลึกเหมือนกันนะอย่าว่าไปนะครับผม นี่เห็นไหม แบบรอบเดินเบาครับ มา ผมว่าโอเคนะครับแรงมากนะครับ สำหรับ แอล ห้าสองสองแปด สิบหกวาล์วนะครับ เนี่ยไปไวมากนะ แล้วบอกเขาก็สามารถ อ่ารับสรีระเราเด้งดึงเด้งดึงได้ครับ นี่รอบเครื่องพันห้าพันหกนะครับ กับโรตารี่เมตรเก้าสิบไม่ธรรมดานะทุกคน อ่าแรงมากครับแรงแรงแรงจริงครับผมได้สัมผัสกับตัวเองละ นี่นะครับความร้อนก็ปกตินะครับผมอู้แต่แรงมากนะครับทุกคน สู้กำลังดีมากเลยอ่ะ โอ้ชอบเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็หลายคนก็ถามผมนะหลังจากผมลงรูปไปนะครับว่าแรงแรงไหมพี่อ่ะวันนี้มาทดลองให้ดูเลย นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมสำหรับ เอ็ม หก เอ้ย เอ็ม ห้าสองสองแปด นะครับผม